เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 28 ธันวาคม 2565 มาอัปเดตข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยส่งท้ายปี 2565 กันนะคะ เมื่อนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะ สั่งกอน.เร่งเคาะมาตรการดูแลชาวไร่ กำชับเลิกเผาอ้อย คืนอากาศบริสุทธิ์ให้คนไทย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook กระทรวงอุตสาหกรรม สุริยะสั่งกอน.เร่งประชุมเคาะมาตรการดูแลชาวไร่อ้อย กำชับเลิกเผาอ้อย ขอโรงงานเลิกรับซื้อ ประสานมหาดไทย ทส.อัปเดตข้อมูลลอบเผาอ้อยแบบเรียลไทม์ แจ้งเตือนประชาชนทั่วประเทศ พร้อมคืนอากาศบริสุทธิ์ให้คนไทย หนุนภาคเศรษฐกิจการท่องเที่ยว และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ล่าสุดนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ได้เปิดเผยเมื่อวันที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ กระทรวงอุตสาหกรรมได้เชิญตัวแทน 4 องค์กรชาวไร่อ้อย ซึ่งก็ได้แก่สหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย ชมรมสถาบันชาวไร่อ้อยภาคอีสาน สหสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย และสมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย มาหาทางออกร่วมกันสำหรับมาตรการส่งเสริมอ้อยและน้ำตาลทรายในปีนี้ ซึ่งรวมถึงการกำหนดราคาและมาตรฐานการลดฝุ่น PM 2.5 ที่เกิดจากการลักลอบการเผาอ้อยที่ส่งผลกระทบต่อสังคมในวงกว้าง โดยที่ประชุมได้ขอให้กระทรวงอุตสาหกรรมเร่งประชุม คณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือกอน.นะคะ เพื่อขับเคลื่อนมาตรการต่างๆ เพื่อดูแลชาวไร่ ตลอดจนอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายทั้งระบบ ทั้งนี้กระทรวงอุตสาหกรรมและชาวไร่อ้อยจะร่วมกันเร่งเดินหน้าแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองของประเทศที่เกิดจากการเผาอ้อย โดยกำหนดเป้าหมายลดการเผาอ้อยในฤดูการผลิตปี 65/66 เป็น 0% ตามมติคณะรัฐมนตรีหรือครม.โดยเกษตรกรที่ให้ความร่วมมือตัดอ้อยสดรัฐบาลพร้อมช่วยเหลืออย่างแน่นอน นายภานุวัฒน์ ริยางกูลศรี รองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม รักษาการเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอน.ได้แจ้งว่าสอน.ได้หารือร่วมกับ 4 องค์กรชาวไร่อ้อยถึงข้อเสนอ 3 เรื่อง โดยหลังจากนี้จะจัดให้มีการประชุมกอน.โดยเร็ว เบื้องต้นข้อเรียกร้องเรื่องการกำหนดราคาอ้อยขั้นต้น ฤดูการผลิตปี 65/66 และการกำหนดราคาอ้อยขั้นสุดท้าย ฤดูการผลิตปี 64/65 กอน.น่าจะพิจารณาได้ทันที ส่วนข้อเสนอแนวทางการขอเพิ่มเงินช่วยเหลือเกษตรกรที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดี ปี 65/66 จาก 120 บาทต่อตัน ควบคู่ไปกับการหักเงินอ้อยถูกเผาไฟ ขึ้นจากเดิม 30 บาทนั้นจะต้องมีการหารือร่วมกันกับชาวไร่และโรงงานน้ำตาลทั้ง 57 โรงก่อนนะคะ เพราะปัจจุบันพบว่ามีชาวไร่ลักลอบเผาอ้อยทั้งกรณีตั้งใจเผาเองและกรณีโรงงานน้ำตาลขอให้เผา เรื่องนี้จึงต้องมีการตรวจสอบร่วมกันกับ 3 ฝ่าย การผลิตปี 2565/66 นะคะ ซึ่งเริ่มเปิดหีบเมื่อวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมากน.พบข้อมูลที่น่ากังวลคือมีการลักลอบเผาอ้อยมากถึง 2.3 ล้านตัน โดยคิดเป็น 25.70% จากปริมาณอ้อยเข้าหีบรวม 9.09 ล้านตัน โดยฤดูการผลิตปี 64/65 มี 3 กลุ่มโรงงานที่รับอ้อยถูกเผาสูงสุด คือโรงงานในกลุ่มบริษัทมิตรผล 5.36 ล้านตัน กลุ่มบริษัทไทยรุ่งเรือง 3.86 ล้านตัน กลุ่มบริษัทน้ำตาลขอนแก่น 2.27 ล้านตันตามลำดับ ส่งผลให้เกิดควันไฟที่ทำให้เกิดมลพิษ PM 2.5 ขยายเป็นวงกว้าง โดยเฉพาะในทั่วพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคกลาง รวมถึงพื้นที่มีประชาชนอาศัยอยู่หนาแน่น และพื้นที่ท่องเที่ยวสำคัญในหลายจังหวัด และกรุงเทพมหานคร เรื่องนี้นะคะกอน.จะตรวจสอบถึงสาเหตุ แรงจูงใจการเผา และการเพิ่มมาตรการจูงใจในส่วนของโรงงานเพิ่มเติม จากที่ปัจจุบันมีเฉพาะในส่วนของชาวไร่เท่านั้น ขณะเดียวกันเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลสถานการณ์การเผาอ้อยอย่างใกล้ชิด สอน.จะร่วมกับกระทรวงมหาดไทย และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เผยแพร่ข้อมูลอัปเดตตัวเลขการเผาอ้อยแต่ละสัปดาห์ พร้อมพิกัดการเผา เพื่อเป็นข้อมูลเตือนภัยเชิงป้องกันด้านสุขภาพ ของประชาชนที่กำลังเผชิญกับโควิด -19 ซึ่งฝุ่นละอองจากการลักลอบเผาอ้อยจะทำให้ภูมิต้านทานอ่อนแอลดลง อาจติดเชื้ออาจติดโควิด -19 ได้ง่าย รวมทั้งสามารถนำข้อมูลดังกล่าววางแผนการท่องเที่ยวของประชาชน ในช่วงเทศกาลท่องเที่ยวนะคะ อัปเดตข่าวสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะ สุริยะสั่งกอน.เร่งเคาะมาตรการดูแลชาวไร่ กำชับเลิกเผาอ้อย คืนอากาศบริสุทธิ์ให้กับคนไทยทุกคน